ว่าจะปลูกอย่าง
อ่า
หลุมหนึ่งสองต้นนะพวกนี้
หนึ่งสองต้น
แต่ผักชีจะปลูก
อืม
จะปลูกก็ปลูก ตามไม่ได้เหมือนกัน
โอ้
แต่เอาไม่เยอะ
นี่ตั้งนั่งวางแผนเมื่อไหร่นี่
เมื่อกี้ <laughs> ก่อนตั้งแต่ตอนเช้าแล้ว
เมื่อกี้นี่นะโอ้ อันนี้โรงเรือนสูงกี่เมตร2 เมตร
จะทำแบบสไลด์ลงมา
สแลน โอ้
แบบสไลด์
ทำ คิดเองหมดเลยนี่
ได้น้องจินตนาการเอา
จินตนาการเอาใช่ไหม อันนี้สแลน เสาไม้ยูคาหรือไม้อะไร
ทั้ง ไม่รู้อาจจะเป็นไม้ไผ่หรือเปล่า น้องก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ
ต้องถามป้าก่อนว่ามีหรือเปล่า
น่าสนใจ หนึ่งนี่คือข้าวโพด สองผักชีใช่ไหม
อันนี้เป็นบ่อน้ำไงน้องจะทำให้ผักชีมันอยู่ใกล้
สาม ทำ
น้ำ ว่ามัน
อันนี้เลี้ยงอะไรบ่อน้ำเนี่ย
ไม่เลี้ยงอะไรแค่ทำไว้
ทำบ่อพักน้ำไว้เนาะ
หรือไม่ก็เอากระถางมาใส่ก็ได้น้องไม่รู้ลอง
อืม
ทำไปเรื่อยๆดูก่อน
โอ้ แตงกวาด้วย น่าสนใจ แล้วจะถ่ายวิดีโอไว้ไหม เราทำไมไม่ถ่ายลง
ก็ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ
ก็ตั้งกล้องไว้ถ่าย
มันจะนานเกินไปไง
ฮะ ตั้งกล้องแช่ไว้เลยไงไม่ต้องนั่นเราก็ทั้งทำไปทำไปทำ
มัน โทรศัพท์ฟ้าพังอ่ะ
แล้วทำไมฟัง
ไม่รู้แต่ตอนนั้นที่เอาพึ่งอยู่ฟ้าโยนลงมา แต่ว่ามีคนรับอยู่ป๊าบอกว่ามี
แตก ตอนนี้ตอนไปเอามิมหนุ่มอ่ะ
ตอนแมวพึ่งรังสูงๆเลยแบบสูงมากเลยอ่ะ
<laughs>
ประมาณ สูงแบบ
อืม
สูงเกือบเท่างูเนี่ยยอด ก็เท่ากับอันเนี้ย
อันนี้จะขอทุนจากไหนเนี่ย
ก็มันมีกับฟาง
ก็วางไว้เท่าไหร่ทุน
มันมี200อย่างเพราะมันไม่ได้เสียเยอะไง
200จะได้ แล้วหลังคาเนี่ย
หลังคาสแลนมีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วอ๋อกระเบื้องอะไรกระเบื้อง
กระเบื้อง จะเปลี่ยนเอาก็ได้หรือไม่เปลี่ยนก็ได้แต่มันมีบอกว่าถ้าใช้กระเบื้องมันจะมืดเกินไปเดี๋ยวผักจะไม่ได้รับแสงก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นสแลน
จะมา อืม อ๋อ อ๋อสแลมดูว่าพลาสติก
เอาสแลนเพราะว่าพลาสติกมันจะร้อนเกินไป
สแลนสีไหน สีไหน
สีดำมั้ง
สีดำ
สีดำไม่ก็สีเขียวแต่มันมีจะซื้อสีดำเยอะกว่าสีเขียว
อ๋อ อ๋อ โอ้น่าติดตามน่าติดตาม เดี๋ยวลุงจะมาดู จะเริ่มเย็นนี้ใช่ไหมนี่
<laughs> ได้ใช่
กี่วันโรงเรือนเนี่ย โรงเรือนทำกี่วัน
ไม่รู้มันเราไม่เคยทำเล็กขนาดนี้มาก่อนแต่ว่า
จะทำเล็กใช่ไหมอ่า
เนี่ยอันนี้น้องก็ช่วยป๊าทำแต่ว่า
อืม
ไม่ได้ช่วยเยอะมาก
จะ นี่จะเฮ็ดหน่อยแท้4 เมตร อันนี้สูง2 เมตรอันนี้ยาว
ไม่มัน
5 เมตรบอก
หมายถึงน้องจะทำแบบ เฉพาะของตัวเองเลย
แต่ว่าเอาตัวเองเลยนะโอ้
ใช่ แบบทำจากเล็กๆไปก่อนแล้วค่อยทำมันใหญ่
เออ ใช่ไหม
ถ้ามันดีขึ้นก็จะทำใหญ่ไปเรื่อยๆเลยไปเรื่อยๆ
โอ้ แล้วใครจะขายขายเอง
ใช่ถ้าได้ตังค์ก็ได้ตังค์เอง
ได้ตังค์เองโอ้ เดี๋ยวเราจะ ขายช่วย จะไปขายที่ไหนทีนี้นะโครงการ จะไปขายที่ไหน
ก็ถ้าคนมาถ้าเขาถาม มีก็จะมีบอกว่ามีจะแนะนำให้
โอ้
ถ้าสมมติว่าผักมีไม่พอมีก็จะให้เอานั้น
เออ
หรือไม่ถ้าเขาไปเห็นแล้วเขาจะซื้อเขาก็ซื้อได้เลย
โอ้ อ๋อโอเค ลายแคนก็พร้อมขายได้เลย
ถ้าแบบเพราะมีพื้นที่ไว้
อืม
จะมีพื้นที่ไว้ข้างหน้าไว้ใส่แบบถุงดำแบบนี้แหละ
เออ
ถุงดำใส่ไว้ปลูกพวก
เป็นต้นกล้า
ต้นกล้าแบบแต่แบบเขาเรียกว่าอะไรปลูกไม่เยอะมากแต่ว่าจะเป็น ปลูกพวกนี้แหละแต่จะมีเพิ่มมาอีกอยู่เป็นมะเขือพวกพริกอะไรพวกนี้
อืม อ๋อ เออ เขาจะซื้อต้นกล้าก็ซื้อได้เลยไม่ต้องรอ
ใช่
ซื้อหมากซื้อผลกับเรา
ใช่
อ๋อน่าสนใจเว้ย พริกอย่าลืมพริกล่ะพริก อืม แล้วส่งทางไปรษณีย์ได้ไหม ส่งทาง ถ้าเขาสั่งมาทาง
มัน
เฟซทางเพจ
ส่งไม่ได้ดีถ้าส่งได้ก็ต้องเป็น มันก็จะเหี่ยวไง เราไม่รู้เหมือนกันเรื่องนี้
มัน
แต่มีเคยส่งผักสลัดอยู่
อืม เออ
แต่ต้องถามมีดูว่ามันส่งได้ไหม
แต่แล้วถ้าลูกค้าสั่งมาลายแคนไปส่งได้ไหม
ถ้าเขาถามมา ไอ้ดิ
มันมีระบบซีลมีอะไร ลองไปศึกษาดู
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า
เอาถ้าลูกค้าเขาเห็นในเขาจะได้ของลายแคนมา สั่งเฉพาะของลายแคนของคนอื่นไม่เอาอย่างนั้นเขาจะทำไง
<laughs>
10 ต้นอย่างเงี้ย
ต้น
เออ ขายต้นเท่าไหร่เอาต้นกล้า
ถ้าต้นกล้าถุงเล็กๆก็ถุงละ10 บาท
ถุงละ10 บาท
บางถุงก็5 บาท
อืม
แต่ถ้าแล้วแต่ผัก
แล้วแต่ผัก
ใช่
หมายถึงว่าเขามาซื้อที่นี่
มาที่นี่ก็ได้หรือไม่ก็ปกติเขาก็มาที่นี่ส่วนใหญ่
อืม อืม อ๋อ
แต่ว่าส่วน มีอะ บางคนเคยมาโทรถามนี้ก่อนว่ามีไหม
อืม อืม
แล้วก็ให้มีเตรียมไว้รอ
อืมอ๋อ
แล้วเขาก็จะมา เอาเลยแล้วก็จ่ายตังค์แล้วก็ไปเลย
เออ แต่ถ้าเขาสั่งทางไกลก็ ต้องบวกค่าขนส่งใช่ไหม หรือไม่เคยไม่เคยอ๋อ
ไม่รู้ ไม่เคย
อืม
เราไม่เคยส่งแต่ว่า มีเคยส่งผักสลัดไปกรุงเทพอยู่
บ่า อืม
ก็ส่งถึงไม่เป็นไร
แต่ส่วนมากคนจะมาดูที่นี่เลย
ใช่
เขาซื้อทีละเยอะไหม
ก็เยอะนะมาก น้อยสุดก็จะประมาณ ก็ ไม่ม
เป็นรถเป็นรถเลยวะ
ี แต่ไม่ได้ซื้อเยอะขนาดนั้น
เออเป็น10 ต้น20 ต้นไปปลูก
ใช่
อ๋อ
เออเคยมีคนอยู่อำนาจเจริญ
อืม
ขี่รถมาซื้อเลย
มาซื้อเฉพาะของเราเนี่ยนะ
ใช่
อือหือ
เพราะว่าแบบมันมีคนนึง
อืม
เขามาถ่ายคลิปลง YouTube
อืมเออเห็นลายแคนอยู่ตอนนั้นเออ ดังนะ
<laughs>
อื้อฮือ
คนรู้จักหมดเลย
เออ
มีคนที่มาเนี่ย
อืมอืม
ขนาด เขาบอกมีว่าเพื่อนเขาอยู่ประเทศอื่นอ่ะ
อืม
เพื่อนเขายัง
เขายังเห็นใช่ไหม
เห็นได้
อืม อืม
คนช่องนั้นเป็นเขาทำนานเป็นปีแล้วไงแต่ว่า
อ่า
คนอื่นเขาทำยอดวิว มากสุดก็10,000 20,000ใช่ไหมแต่มี80,000แล้ว
อ่า เออ
โคตรเยอะอะ ถ้าเป็นช่องนี้ก็คือได้หลายได้ตังค์เลยใช่ไหม
อืม เออทำไมไม่ทำ
ก็ไม่รู้
ทำไมเออ
มันไม่มีทุนไงมันไม่มีแบบพวกกล้องอะไรเนี่ย
เหรอ กล้องใช่ไหม
กล้อง
เออ
ขาตั้งก็ไม่มี
ขาตั้ง
ส่วนมากจะใช้คนยืนถือเอา
เอออ๋อ
ถ่ายไว้เฉยๆ
อืมเดี๋ยวถ้าจะทำเดี๋ยวจะหาวิธีการ
แล้ว
มาให้ถ้างั้น
ต้องรอดูครับ แต่ตอนนี้อยู่บริษัทตั้งหวังเจ๊งก่อนเนาะ
โอ้ แต่น่าสนใจตัวนี้ลายแคนคิดเลย ลุย เริ่มทำอันนี้จะเป็นของตัวเองแล้วของสายพินมีไหม
ไม่รู้เหมือนกันแล้ว
อันนี้เป็นงานของลายแคนเลยตัวนี้นะ
ใช่
ชื่อโครงการอะไร
ไม่ได้ตั้งแต่เดี๋ยวจะตั้ง
ไม่ได้ตั้งไงเออ
ในอนาคต
อนาคตเลย เออ เนี่ยเป็นผลผลิตของลายแคนนะครับ
เฮ้ยเรามีช่องของน้องนะ
ช่องอะไร
เกษตรพันจิ๋ว
เกษตรพันธุ์จิ๋วเออ
ใช่แต่ว่าป๊าป๊าเป็นคน
อ่าอ่า
ร่วมตั้ง มีแบบหามีมาแล้วมีช่วงนั้นหามีเมียตั้งแต่
อ่า
ปีที่แล้ว
อืม
แต่ไม่ได้ลงคลิปเยอะลง
อ่า
2-3 คลิปมั้งไม่รู้
บอกเกษตรพันธุ์จิ๋วนี่นะ
ใช่แต่มีคนติดตามอยู่นะ
อืม มีคนติดตามอยู่ใช่ไหม
แต่ไม่ถึง5 คน <laughs> แต่ก็เอาทุกคนในบ้านนี้ช่วยกันติดตามไง
<laughs> เออ เออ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  เกษตรพันธุ์จิ๋วใช่ไหม
ใช่ที่จะมีรูปน้องถือชี้มือแล้วก็
รูปน้องถือแบบโอเคโอเค เดี๋ยวลุยตัวนั้นแหละถ้างั้นนะ เอาเริ่มโครงการนี้แล้วเนาะ ทำไมถึงอยากจะทำเป็นของตัวเอง ตัวนี้นะ
ก็เห็นมันมีได้ตังค์น้องก็อยากได้
อืม
เอาไปเขาเรียกว่าอะไรอะ อยากลองดูไงเผื่อ
อืม
มีเงินเก็บเพราะว่าตอนโตขึ้น น้องอยาก เปิดร้านขายของเนี่ยอยากเปิดร้านขายของ
เออ
ก็เลยต้องหาเงินไว้ก่อน
โอ้สุดยอดเลย ตอนนี้อายุเท่าไหร่ตอนนี้นะ
จะตอนนี้เหรอ 11
อืม 11
ปี
อยู่ปไหน
จะขึ้นป.6
ป.6เก็บเดือนละ จะเก็บเดือนละกี่บาท อืม
ก็ดูก่อนเผื่อ ไม่ได้ทำหมดก็ต้องมาซื้อใหม่ก็ต้องเสียเงิน
อืม เริ่มเก็บตั้งแต่อายุ11 ปีก็ประมาณสัก
ไม่น้องเคยเก็บอยู่ครั้งหนึ่ง
อายุ
ได้ประมาณ1,000แต่ว่า
อืม
มันมี ต้องใช้ไปซื้อ
ยืมใช่ไหม
ไม่ได้ยืมใช้ไปซื้อค่าหนังสือ
อ๋อ ก็เริ่มใหม่ทีนี้นะปลูกผัก
แล้วก็แบบน้องเก็บเงิน
อืม
น้องเคยเก็บเงินมากสุดนะน้องได้สอง
อืม
เดี๋ยว1,700บวก500เท่าไหร่1,700บวก500ได้ก็ได้2,200
สอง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 
ได้น้องเคยเก็บได้อยู่แค่นั้นแหละแต่ว่า
อืม
มันหายไปไหนก็ไม่รู้
อืม
เอ้ยแล้วก็วันเกิด
อ่า
ก็ได้อยู่1,000
อ่า
แต่ว่าอันนั้นเป็น
อืมอืม
ก่อนเนี่ยแต่ว่าอันนั้นเป็นหลัง
อืม อืม
ก็ไปซื้อค่าหนังสือ
อ๋อเดี๋ยวถ้าลุยตรงนี้จริงๆเดี๋ยว จะเอาใจช่วยลุยตรงนี้จริงๆนะ อายุ11 ปี อายุ15เอ้ยอันนี้ตอนที่11 11 ปีใช่ไหม อายุ15ก็เปิดร้านได้แล้ว
ป้าเคยบอกน้องว่าให้ไปเรียนกับ
อืม
ครูลิง แต่ว่าน้องขอป๊าไว้ว่า ลองไปสอบรวก่อนถ้าสอบไม่ติดจะไปโรงเรียนป๊าแต่ถ้าจบม.3จะไปล่องคำ
เออ
เพราะว่าน้องยังเด็กอยู่
โอเค เออ
น้องยังกลัว
แต่ชอบที่สุดคือปลูกผักใช่ไหม
<laughs> ไม่ได้ชอบที่สุด
อืม
น้องชอบแบบพวก ทำอาหารแต่ว่าน้องทำไม่เก่ง
ก็ต้อง
ทำบางอย่างเป็นอยู่
ฝึก เออ เริ่มจากตรงไหนทอดไข่
อาหารที่น้องคิดว่าประทับใจที่สุดน้องก็ เป็นแบบ ประทับใจที่สุดนะ
อืม
น้องเคยทำ เคยช่วยพี่เปรมทำออก
อืม
มันก็ดูมาเรื่อย
อืม
มันก็จำได้บางอย่าง
อืม
แล้วก็ทำอาจจะไม่อร่อยแต่ก็ทำได้อยู่
อ๋อ แล้วที่เราปลูกผักเนี่ยเราชอบกินผักไหม
น้องกินผักไม่กี่ชนิดในเนี้ย <laughs>
เหรอกินมาหมดหรือยัง
ก็เนี่ยน้องกินที่น้องปลูกมาน้องก็กิน
อ๋อปลูกก็คือปลูกที่กินใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ
ผักชีน้องชอบมากตอนใส่ในข้าวผัด
อ่า ใส่ข้าวผัดอ่า แล้วเคยเอามาทำอาหารไหมผัก
เคยก็ผักชีเคยเอามาทำ
แน่
ก็กินส้มตำได้ด้วยแต่ว่าเอาแตงก็
อ๋อ ฮะ
แต่ก่อนปลูกแตงไว้ตรงนู้นไว้สวนตรง
ก็แสดงว่า ลายแคนปลูกผักนี่ก็เพื่อที่จะมาทำอาหารขายด้วยใช่ไหมอนาคต
มันก็ไม่แน่นอน
ไม่แน่นอนใช่ไหม
ใช่
อืม น่าสนใจน่าสนใจ ผักหอม ปลูกไม่เป็น ต้นหอม
มันก็อยากปลูกอยู่นะแต่ว่า มันมีแล้ววันนี้มีแล้วไงนะก็ไม่อยากปลูกให้มันซ้ำแบบนี้
อืมใช่ไหม เอาเป็นก็เป็นของเราเกิดมันของเกิดออเดอร์มามีไม่พอก็ออกของเราด้วย ไม่ใช่บอกยังไง
มันต้องพออยู่แล้วเพราะว่าแบบนี้
อืม
มีเก็บไปเยอะ <laughs>
บ้า เออ ไปพาดูผลงานหน่อย
มันเยอะนะ
อืม
มันแดด
นี่เป็นโครงการของหมามีนะครับ ที่ลายแคน เนี่ย ลายแคนได้เรียนรู้จากตัวนี้ เป็นโครงการของ คุณพ่อคุณแม่ของลายแคนนะครับ ทำ ตอนนี้คนมาดูเยอะมาก คนมาซื้อ คนมาชมเยอะมาก ทีนี้ลายแคน รู้สึกอยากจะทำเป็นของตัวเอง ก็เลยวาดโครงการตัวนี้ขึ้นมา ไหนตรงไหนที่ลายแคนจะทำ
อยู่ข้างหลัง
ข้างหลังใช่ไหม
มันเป็นที่โล่ง
เนี่ย ของพ่อของแม่เป็นของครู่อิดกับคุณครู่เกสรเป็นผ้าลูกผ้าเต่าเป็นเทศ ทั้งองุ่น ทั้งผักบล็อกเคอรี่ทั้งอย่างหลายๆอย่างเกี่ยวกับผักกินได้อันนี้แตงโม
แตงโมลอยฟ้า
นี่ใช่ไหมที่พาที่ ป๊าป๊าพาทำนะ
ใช่อันนี้
ของลายแคนจะมีแบบนี้ด้วยไหม
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า
ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหม
ต้องดูก่อนในอนาคต
อ๋อในอนาคตเนี่ยน้องก็บอกว่าในอนาคตตลอดเลย
มันไม่แน่นอน
โอ้ไปดูโครงการของน้องนะครับ ตรงไหนของลายแคนนะ
อันนี้อุปกรณ์แต่ว่าจะไม่
ตัวนี้คือปุ๋ยใช่ไหม
อันนี้เป็นแบบ ใบไม้ปุ๋ยขี้วัว
ขายด้วยไหมตัวนี้นะ
น้องจะทำ
ตรงนี้ใช่ไหม
นี่ ยาวไปเลย
ยาวมาถึงนี่อ๋อ
ประมาณ4 เมตร
4 เมตร
มีแค่นี้ก่อน
ตัวนี้เป็นโครงการตัวนี้ของลายแคนนะครับ ที่จะทำ พอลูกค้ามาดูของพ่อของแม่ เขาก็จะมาเผื่อเขาสนใจของลายแคนเขาก็จะมาดูส่วนของลายแคน ด้วย
น่าสายยางก็อยู่ใกล้
อ๋อ เตรียมหน้าร้านไว้ดีก็แล้วกัน เดี๋ยวลูกค้ามาดู ถือเอา เขาจะมีช่องเกษตรพันธุ์จิ๋วนะครับของลายแคนเนี่ย ฝากช่องหน่อย มาดูช่องเกษตรพันธุ์จิ๋วนะครับ
ช่องผัก ก็ ว่าไงดีอะ
มาติดตามลายแคน ในช่องเกษตรพันธุ์จิ๋วลายแคนจะพาทำสิ่งที่พ่อพาทำใช่ไหมครับ
ครับก็จะ
อันนี้โครงการนี้จะเริ่มวันไหนเนี่ย
เริ่มตั้งแต่วันนี้เลย
เริ่มวันนี้นะเนี่ยโครงการของลายแคนจะเริ่มวันนี้ อันนี้พ่อแม่พาทำเป็นมรรคเป็นผลละ
ก็จะทำไปเรื่อยๆโครงการเติบโตยิ่งใหญ่อลังการเลย ไม่แพ้ข้างหน้าตรงนี้เลย
จะ ไม่แพ้ข้างหน้าเนาะเอาตั้งใจทำ มันมีผักอันนี้ผักสลัดใช่ไหมเนี่ย ของลายแคนจะมีไหม
ไม่มี
อ๋อ จะปลูกที่ไม่มีที่นี่
ใช่
อ๋อโหมันคือความแตกต่างกันต่างหากจุดขายเพิ่นแน่นอนเพราะว่า นี่คือลายแคนครับ
ก็ปลูกผักที่กินได้ที่กินเป็นประจำ
เจ้าของ สวนอันนี้สวนอะไรนั่นเนี่ย สวนของคุณครูเกสรชุด
ตั้ งชื่อเพจ
ไทย เกษตรพันธุ์จิ๋ว
สวนผักออกแกไนท์บายเกสรชุดไทย
สวนผักอ๋อสวนผัก organize by เกสรชุดไทย
เกสร ทำชื่อ
แล้วข้างหลังก็จะเป็นสวนผักเกษตรพันธุ์จิ๋วของลายแคน ครับรอติดตามนะครับรอติดตามเนี่ยคนนั่งเขียนงานอยู่เนี่ย นั่งเขียนงานอยู่นี่ นี่ก็นั่งเขียนงานมัน เรานั่งวางแผนของเราอยู่นี่แหละ พ่อแม่เขา ซื้ออุปกรณ์ในเมืองเรานั่งวางแผนของเราอยู่นี่ครับ
<laughs>
เอาให้มันได้แล้วบังหลาเด้อ
ครับ
เขามีความฝันอยากจะ เก็บเงินเก็บทองตั้งร้านแล้วว่ะ
ร้านขายกับข้าว
เอาใจช่วยลายแคนด้วยนะครับลายแคนจะ มีสวนผักเป็นของตัวเองอยู่4 เมตรคูณ4 คูณ 5 เมตรเนาะ เขาจะมีสวนผักของเขา เอาฝากบอกทุกคนให้เขามาติดตามเร็ว เข้ามาติดตาม
ก็ ช่วย อุดหนุนร้าน เกสรแล้วก็สวนผักด้วยนะครับเพราะว่า มันแล้งมันไม่มีตังครับ
แรง <laughs>
มันไม่มีตัง
แต่ลายแคนสู้อยู่เนาะ
ครับ
ร้อนก็สู้เนาะ
ครับ
โอเค บ๊ายบาย
อะไร
นี่คือเด็กชายลายแคนครับผม